โอเคนะครับผมวันนี้อยู่เกมวันพีชและอยู่กับนัทมัสยิดอย่างเช่นเคยนะครับวันนี้อยู่กับ ID หลักของผมอีกแล้วนะครับผมอีกแล้วเหรอ อะไรกันเนี่ยพี่ ID หลักอีกแล้ววันนี้มีอะไรเหรอครับวันนี้นะครับผมก็มีตู้ใหม่มานะครับผมก็คือตู้ของ โกดีโรเจอร์ร่างวิ่งดำนั่นเองนะครับเป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวที่ผมนั้นต้องการอยากได้มากในตอนนี้นั่นเองนะครับเนื่องจากขอบอกก่อนนะว่าทำไมผมถึงอยากได้นั่นเองนะครับผมขอบอกก่อนนะ ก็คือผมนั้นอยากจะทำ deck แสงกับ deck มืดนะครับอันนี้คือ deck แสงนะก็คือ deck แสงกับ deck มืดคืออะไรนะครับก็คือมันไม่มีอะไรหรอกครับผมก็คือแค่เอา EX ที่เป็นตัวสีขาวหรือว่าตัวสีดำเนี่ยมาทำให้มันครบ10ตัวนั่นเองอย่างเช่นสีขาวเนี่ยผมก็ได้ละ3ตัวในเกมก็ครบแล้วนะครับ3ตัว ก็จะหาให้ครบ10ตัวแต่ต้องเป็น EX เท่านั้นด้วยนะโอเคต่อไปก็ deck มืดครับมีกราฟตัวเดียวนั่นเองนะผมก็แค่อยากทำนี้เฉยให้มันทำเสร็จปุ๊บมันสวยงามมากนะผมก็เลยอยากที่จะได้โรเจอร์ดำนั่นเองนะครับผมโอเค มา ก็จะมาทำการสุ่มกันนะครับผมนะผมมีเพชรอยู่800ผมจะสุ่มสักประมาณ2โลก็ประมาณสัก ประมาณตกประมาณ360เพชรนะประมาณนั้นประมาณ360เพชรนะครับก็ถ้าโชคดีมันออกแต่ถ้าโชคร้ายก็ไม่ออกนะแต่มันก็ยังไปแลกเศษได้นั่นเองนะครับประมาณ50เศษ ก็โอเคมาลุ้นกันขำๆแล้วกันนะ ID หลักนะครับผม ก็ก่อนที่จะไปรับชมการสุ่มโรเจอร์นะครับผมก็มีอะไรดีมาแนะนำนะครับ
เพชรหนูหมดแล้วแต่อยากได้ตัวใหม่จะทำยังไงดีครับ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ฉันขอแนะนำ ร้านโอดะช็อป ร้านจำหน่าย ID ดองเพชรราคาถูกไม่มีเกลือปลอดภัยการันตี ID ไม่โกงไม่บิดการันตีโดยซุปเปอร์นัส หากท่านใดสนใจลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์ โอเคนะครับก็อย่าลืมไปใช้บริการกับโอดะช็อปกันด้วยนะครับผมรหัสราคาถูกนะครับผมนะใช้บริการได้ง่ายนะครับไปใช้บริการกันเลยนะครับผมอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับ เริ่มสุ่มกันเลยนะครับ Let's go ไปเลยครับอันนี้ ID หลักนะบอกก่อนนะ
よっしゃ、行くぞ。
ถ้าโชคดีมันก็ออกไง ผมว่าช่วงนี้ดวงผมมันดีด้วยผมว่ามันต้องออกแหละ
手も足も出せねえぞ。
มีสายวิ่งโรเจอร์ปะ น้องโก้ ไปโลที่2ครับผม เพชรกู จริงๆคนที่จะดองได้นะครับคุณผู้ชม
よっしゃ、行くぞ。
สำหรับ จากที่สุ่มนิกะแล้วก็ดองกันได้เลยนะ แต่ผมมามึนเนี่ยผมดื้อไงผมมาสุ่มโรเจอร์นี่
手も足も
อะไรเนี่ยโอ้โห สมัยไหนวะนะ ขอโรเจอร์นะ
手も足も出せねえぞ。
สายหมัดรัวๆเลยว่ะ เอาหน้านะครับใจเย็นไว้ มันเป็นเรื่องปกติเว้ยคิดถึงเธอโดยไม่ต้องดัดจริตชอบเวลาที่ดีมันตาสระอี
燃えてきた。
โอ้โหธง แต่ข้างหลังดีมาก ไม่มาว่ะ
手も足も出せねえぞ。
สายวิ่งโรเจอร์โรเจอร์โรเจอร์ ก็คือได้ปุ๊บก็หยุดเลยนะครับ
始めますか。
スペシャルライブ。
โอ้โห ไม่มาจริงๆว่ะ เสียดายนะผมน่าจะมาสุ่มนิกะตอนที่โรเจอร์มาอย่างงี้นะแต่ผมไม่รู้จริงๆนะว่าโรเจอร์มันจะมาไง
よっしゃ、行くぞ。
นะเสียดายจริงๆงั้นผมก็คงได้โรเจอร์ไปด้วยแล้วแทนเราจะได้โรเจอร์แทนคิดรอนะถ้า
燃えてきた。
เป็นไปตามแผนที่เรารู้อะแต่ว่า
手も足も出せねえぞ。
ไม่เป็นไรครับ กด อะไรวะเนี่ยโอ้โหโดนฟามิโก้ เฮ้ยเมื่อกี้ผมข้ามอะไรไปปะ
手も足も出せねえぞ。
สายโล่ข้ามไม่ได้ด้วยแสดงว่าไม่เคยมีตัวนี้คือตัวอะไร ฟ็อกซี่
俺はノロノロの実を食ってノルマ人間にな。
ไม่อยากได้เลย ตัวนี้ผมไม่ได้อยากได้อะไรเลยผมอยากได้แค่โรเจอร์โรเจอร์โรเจอร์
手も足も出せねえぞ。
行くわよ、カルー。
ผ่านไปแล้วนะ1โลนะคุณผู้ชมโอ้โหสวยละ เหลือโลสุดท้ายแล้วนะผมจะไม่สามารถสุ่มได้แล้วนะ เพราะว่าต้องดอกเพชรแล้วนะครับโอ้โหมันจะไม่มาจริงๆหรอวะ เกือบจะดีก็ไม่ดีข้ามเลย ไม่รู้ละโอ้โหบูโน่ดีอยู่อะ แต่ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นอยู่ดี ขอโรเจอร์เหอะนะมาเหอะมาเหอะนะออกเหอะออกเหอะ โอ้โห โอ้โหขาดแค่ข้างหลัง32 GR อะไรพวกนี้ โอ้โหเกือบจะดีแล้ว โอ้โห ซันจิโอ้จะถึงจะหมดโลแล้วครับคุณผู้ชมอด ผมว่ามันน่าจะอดได้โรเจอร์แล้วแหละโอ้โหเสียเพชรฟรีเหรอเนี่ย
燃えてきた。
โอ้โหแม่งเกือบจะดีธงขาดแค่ธงถ้าเป็นธงทองนี่คือได้แล้ว โอ้โห
手も足も出せねえぞ。
สายวิ่งโรเจอร์โรเจอร์ โอ้ไม่ใช่อ่ะ
手も足
โอ้ยสายหมัดอีก
手も足も出せねえぞ。
โอ้โหสายโลข้ามไม่ได้ด้วยตัวอะไรวะ โอโมโมโนสุเกะใช่ไหมคือว่าแล้ว
拙者の名は天下無敵。
โอ้โห ไม่ออกจริงๆว่ะ เสียใจแบบแม่ง เฮ้ยธงทองเหอะธงทองเหอะเฮ้ยธงทอง
燃えてきた。
ฟองสบู่ได้ไหมโอ้โห
よし、行くか。
เกือบ GR อีก ปูทองโอ้โห โอ้โห กูเศร้าเลย กูถึงกับเศร้าเลย โอ้โห โอ้ เอาไงดีวะคนดู ไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ดี ไปต่อผมขออีก2โลหรือ360เพชรไป มาแล้วผมจะเริ่มดอของจริงละเผื่อมันจะออก คุณผู้ชมเคยเห็นมีไหมที่มันจะขุดไปแล้วมันขุดจะถึงเพชรแล้วอ่ะ อย่างนั้นมันก็ได้เศษไงโอเคใจเย็นดา เขาเรียกว่าหาการการันตีโรเจอร์ในอนาคต เดี๋ยวในอนาคตเราก็ได้ โอ้โห กูข้ามเลย เฮ้ยได้รอบุกว่ะ โอ้โหทำไมมันเกลือขนาดนี้วะคุณผู้ชม ไอ้ดีหลักชอบเกลืออย่างเงี้ย ไอ้เพชรกูก็จะไม่มีแล้วเนี่ย จริงๆแล้วผมนะไม่เคยแบบเพชรเหลือน้อยขนาดนี้ผมไม่มาสร้างสุ่มต่อแล้วนะแต่ผมให้กับโรเจอร์โดยเฉพาะเลย โอ้โห ขาดธงกับภู
手も足
เอสเอาข้ามเลย เฮ้ยเอสแบร์ว่ะเพิ่ง buff มาไม่รู้ buff อะไรมานะ โอเคนี่คือ roll สุดท้ายของจริงแล้วนะคุณผู้ชม โอ้ท้อว่ะ roll สุดท้ายแล้วครับ เฮ้ย ภูร้อง ก็ไม่แน่เหมือนกัน
手も
โอ้โหทำไมต้องเป็นสายหมัดวะ สายวิ่งดิโอ้โหสายโล่อีกอะ
違う。
อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย โอ้ รับชะตากรรมเลยกู
燃えてきた。よし、行くか。
<laughs> เหลือแค่2รอบเท่านั้นนะครับ
燃えてきた。
เฮ้ย
よし、
27ยาภูทองเหรอภูทองภูทองได้ลุ้นโอ้โหกูแดง
行くか。
กูจะรั่วข้ามเลย โอ้ ต่อไปครับโลสุดท้ายของจริงครับคุณผู้ชมครับ โอ้กูแตก โอ้แตกของจริง อุ้ย ทำไมข้างหลังมันดีจังอะ
さて。
手も
สายโล่โอ้ย
手も足も出せねえぞ。
สายวิ่งสายวิ่งเอ้ยโรเจอร์พูดผิดสายวิ่งสายวิ่งเออ โอ้โห
俺はドイツを。
ที่ไม่ดีก็ยังดี โอ้เรียบร้อยครับนัดงานแตกครับ โอ้ยกูแต่ นี่ครับก็จะได้หีบสมบัติพวกนี้มาใช่ไหม แล้วก็ไปเลยครับไปที่แรกของครับ โอ้ แตกอีกแล้ว นี่นะครับผม20กล่องเนี่ยก็จะได้50เศษนั่นเองซึ่งเราก็จะแลกได้ประมาณ100เศษนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอ้โห กูอยากได้อ่ะ อยากได้โรเจอร์ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เกลือนะครับผมนะแหมนึกว่าจะโชคดีกับเขาบ้างนะครับก็เกลือนะครับผมไม่เป็นไรนะครับ ก็ผมเริ่มดองเพชรต่อเลยแล้วกันนะครับผมโอ้จาก800เพชรเหลือ100เพชรไอ้เหี้ย ไอ้จาก800เพชรไปแล้วอ่ะเหลือ100เพชรเลยโอเคผมเริ่มดองของจริงแล้วนะ นะครับผมโอเคไปนะครับคุณดูบ๊ายบายครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมไปใช้บริการกับโอดะช็อปนะครับผมบ๊ายบายไปละ เกลือ